ສະบายดีทุกคน คลิปนี้มามองเอลิทเอลินก็จะชวนทุกคนมาเฮ็ดขนมคู่จีนแบบนี้กินไปพร้อมๆกันเลยเนาะทุกคนเนาะ ขนมคู่จีนนี้ก็มีชื่อว่า Youtiao เนาะทุกคนเนาะ อ่าใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดก็บ่ได้ยากเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดง่ายๆ ทางในก็กว้างแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ กว้างขนาดเลยทุกคน วิธีเฮ็ดและส่วนผสมจะมีหยังแด่นั้นเราก็ไปลงมือเฮ็ดพร้อมๆกันเลย ขั้นตอนทำอิฐเราก็จะมาร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ ถ้าเป็นแป้งฝรั่งก็จะเป็นแป้ง farine de blé เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ตามด้วยผงฟู เบกกิ้งโซดา น้ำตาล เกลือ แล้วก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันดี แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชเนาะทุกคนเนาะ แล้วเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีจักหน่อยแล้วก็ตามด้วย อันนี้ไข่หนึ่งหน่วยเนาะทุกคนเนาะ แล้วเราก็จะตีไข่ก่อนเนาะจึงจะใส่ลงไปแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ แล้วเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีก่อนเนาะทุกคนเนาะ คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเรียบร้อย แล้ววันนี้เราก็จะใส่นมจืดลงไปเลยทุกคน อ่า นมจืดที่แบบว่าธรรมดานี่เนาะทุกคนเนาะ แล้วใส่ลงไปแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ไม้พายคน แล้วบัดนี้มามองเอลิทเอลินก็จะเปลี่ยน อ่า ไม้พายตัวน้อยนี้ออกไปเนาะทุกคนเนาะ จะใส่ อ่า ไม้พายตัวนี้มานวดแบบนี้เลยทุกคน มันมีความแข็งความแก่นก่อนเนาะทุกคนเนาะ เราก็นวดไปแบบนี้เลยทุกคน เฮ็ดง่ายๆเลยเนาะ มามองเอลิทเอลินบ่อยากใส่มือเนาะทุกคนเนาะ มันติดมือ ก็ใส่ไม้พายไปสั่นนวดเลย แล้วบัดนี้เราก็จะเอาน้ำมันทาอีกตึม อ่า ทาดตัวนึงเลยเนาะทุกคนเนาะ แล้วทาแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่แป้งของเราลงไปแบบนี้เลยทุกคน ใส่แป้งของเราลงไปแบบนี้แล้วเราก็จะตบๆหน้าของมันให้มันเนียนจักหน่อยเนาะทุกคนเนาะ แล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราก็จี อ่า แลบปิดปะไว้เนาะทุกคนเนาะ เราจะพักแป้งปะไว้สามสิบนาทีเนาะทุกคนเนาะ บ่ให้อากาศเข้าเนาะทุกคนเนาะ แบบนี้เลย พักแป้งปะไว้สามสิบนาที ตอนนี้ครบสามสิบนาทีแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราก็จี อ่า เอากลับมานวดคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ มามองเอลิทเอลินก็เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะทุกคนเนาะ บ่ท่าใช้มือนวดเลยเนาะ ใส่ อ่า ตัวนี้มัน อ่า นวดได้เลยเนาะทุกคนเนาะ หรือไผจะใช้เครื่องตีแป้งก็ได้เนาะทุกคนเนาะ แล้วบัดนี้เราก็จี อ่า มาทาน้ำมันลงบนพื้นที่เราจะเอาแป้งลงมาเนาะ เพื่อบ่ให้แป้งของเรามันติดเนาะทุกคนเนาะ ทาน้ำมันลงไปแบบนี้แล้วเราก็จะเอาแป้งของเราลงมาแบบนี้แล้ว บัดนี้เราก็จีบ่อยากให้แป้งติดมือ เราก็ทาน้ำมันใส่มือของเราลงไป แล้วเราก็จะพับแป้งเข้าหากันแบบนี้ แล้วก็นวดไปแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ บ่ท่าใส่แห้งเนาะทุกคนเนาะ นวดแบบเบาๆแบบนี้เลยทุกคน ถ้าเราบ่ใส่น้ำมันนี่แป้งก็จะติดมือเราเนาะทุกคนเนาะ เราก็จะนวดไปแบบเบาๆแบบนี้เลยทุกคน บ่จำเป็นต้องนวดแห้งเนาะทุกคนเนาะ บ่จำเป็นต้องออกแห้งเลย พับเข้าหากันไปซี้แล้วก็นวดเข้าหากันแบบง่ายๆไปซี้เลยทุกคนแบบเบามือไปซี้เลยเนาะแล้วเรียบร้อยแล้วอ่าบัดนี้เราก็จิเอาอันแลบมาแลบปะไว้แบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะมาห่อแป้งของเราปะไว้แบบซี้เลยทุกคนในการที่เราห่อไว้แบบนี้เพื่ออ่าบ่ให้อากาศเข้าหาแป้งนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ Maman Elise Eline ก็จะอ่าเฮ็ดสองชั้นเลยเนาะทุกคนเนาะเพื่อบ่ให้อากาศเข้าเนาะทุกคนเนาะได้แล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้Maman Elise Eline ก็จะใส่สามแบบนี้แล้วก็จะแลบปิดปะไว้อีกตืมเนาะทุกคนเนาะเพื่อบ่ให้อากาศเข้าในการที่เราเฮ็ดแบบซี้อากาศก็จะบ่เข้าไปหาแป้งของเราเนาะทุกคนเนาะแป้งของเรามันก็จะทำงานได้ดีเลยเนาะทุกคนเนาะแล้วเราก็จะพักแป้งปะไว้ห้าชั่วโมงเลยทุกคนตอนนี้ครบห้าชั่วโมงแล้วบัดนี้เราก็จะเอาออกมานวดกันเนาะทุกคนเนาะอ่าเราก็จะโรยแป้งอ่าลงเคี่ยงก่อนเนาะทุกคนเนาะแล้วเราก็จะไข่แป้งของเราออกมาแบบนี้เลยทุกคนแป้งจะบ่ติดเลยเนาะทุกคนเนาะเอาออกมาแบบซี้แล้วเราก็จะโรยแป้งนวลลงไปแบบนี้เลยทุกคนแป้งนวลเราก็ใส่แป้งที่เราเฮ็ดอ่าขนมคู่นี่เลยเนาะทุกคนเนาะแล้วเราก็จะใช้มือเต็กๆๆลงไปแบบซี้เพื่อที่จะให้มันเป็นรูปทรงลักษณะอ่าเรียบๆแบบซี้เนาะทุกคนเนาะให้มันเป็นแบบออกไปทางข้างแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะให้มันเป็นรูปทรงงามๆแบบนี้เนาะแล้วเราก็จะใช้อ่าไม้ขึงแป้งมาขึงออกไปทางข้างแบบนี้เลยทุกคนให้ออกไปแต่ทางข้างแบบนี้เลยทุกคนมักอ่าสั้นมักยาวส่ำใดก็เฮ็ดไปได้ตามใจมักเลยเนาะทุกคนเนาะในการที่เราเฮ็ดอ่าแป้งลักษณะแบบนี้เราก็จะได้รูปทรงขนมคู่แบบของอ่าจีนเลยเนาะทุกคนเนาะแบบง่ายๆเลยเราเฮ็ดแป้งของเราแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราก็จิมาตัดเนาะทุกคนเนาะเราก็จิมาตัดแป้งของเราเอาตามขนาดทุกคนอ่ามักเลยเนาะมักก้อนน้อยก้อนใหญ่ก้อนยาวไปเลยก็จัดไปเลยทุกคนตัดให้เสมอกันเนาะแล้วบัดนี้แล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จิเอาอ่ายังมาปกไว้ปะไว้ก่อนเนาะทุกคนเนาะอ่าเพื่อเรามารอท่าตั้งหม้อน้ำมันเนาะบัดนี้เราตั้งหม้อน้ำมันปะไว้แล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราก็จิใส่ไม้ไว้ซี่และน้ำธรรมดาเนาะทุกคนเนาะเพื่อที่จะมาอ่าจุบแป้งเนาะทุกคนเนาะก็เฮ็ดแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะใส่ไม้จุ่มน้ำลงไปแล้วเราก็จะอ่าเอาไม้จุ่มน้ำลงไปขนมคู่แบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะเพื่อที่จะเว้นระยะห่างกันเพื่อที่จะประคบกันแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ປະຄົບກັນແບບຊີ້ແລ້ວລຽບຮ້ອยแล้วเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็แปลงให้มันงามหน่อยนึงเนาะ แล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ไม้แบบนี้เหมือนเดิมเนาะที่บ่มีน้ำเนาะทุกคนเนาะลงไปกดทับลงแบบนี้เลยทุกคน เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วมันก็จะมาวัดอุณหภูมิน้ำมันกันเลยเนาะทุกคนเนาะบ่ท่าฮ้อนหลายเนาะทุกคนเนาะวัดด้วยไม้ทูไปซั่นเลยน้ำมันใช้ไฟกลางในการทอดเนาะทุกคนเนาะก่อนเราจะทอดขนมคูเราก็จะดึงออกแบบนั้นเลยเนาะทุกคนเนาะอ่ามักสั้นมักยาวส่ำใดก็ดึงได้ตามใจมักเลยเนาะทุกคนเนาะเวลาเอาลงหม้อน้ำมันแล้วเรียบร้อยแล้วเราจะต้องคนตลอดเลยเนาะทุกคนเนาะพลิกไปพลิกมาแบบนี้ตลอดเลยทุกคน ใช้ไฟกลางในการทอดเด้อทุกคน แล้วเราก็จะเฮ็ดต่อไปเลยเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดแบบเดิมเลย มักดึงอ่าสั้นดึงยาวส่ำใดก็เอาตามขนาดของหม้อข้างของเราเลยเนาะทุกคนเนาะ ให้ได้แบบนี้เลยทุกคน ได้แล้วเราก็จะเอาออกแล้วเราก็จืนต่อไปเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดไปจนแล้วเลยเนาะทุกคนเนาะ เวลาเอาลงแล้วเราก็ต้องฮีบคนเนาะทุกคนเนาะ เราก็จะฮีบพลิกไปพลิกมาแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะขนมคูของเราก็ จึงจะพองดีเนาะตอนนี้เขาก็ทอดแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะขนมคูของเราก็แล้วเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟเลยทุกคน น่าแซ่บขนาดเลยเนาะทุกคนเนาะ รูปลักษณ์หน้าตาของมันก็ใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ น่าแซ่บขนาดเลยบัดนี้มามองเอลิทเอลินก็จะมาบิดให้ทุกคนเบิ่งทางในพร้อมกันเลยทุกคน กวางขนาดเลยเนาะทุกคนเนาะทางในแบบว่ามีฟองอากาศกวางแบบซี่เลยทุกคน วันนี้เราก็จี จิ้มใส่กับอ่า นมข้นหวานแบบซี่เลยเนาะทุกคนเนาะวันนี้เราก็จะกินไปพร้อมๆกันเลย มาเด้อทุกคนมากินขนมคูจีนนำมามองเอลิทเอลินเนาะทุกคนเนาะใหญ่ยาวดีขนาดเลยทุกคนทางในกวางดีขนาดเนาะทุกคนเนาะอ่าขนมคูจีนนี่ก็จะบ่กรอบหลายเนาะทุกคนเนาะถ้าเฮาออกจากเตามาใหม่ๆตอนร้อนๆนั้นเฮากินพร้อมก็จะกรอบหลายอยู่เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าหลังจากที่เฮาทอดปะไว้ประมาณห้านาทีแล้วมันก็จะบ่กรอบปานใดเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าขนมคูจะบ่ยุบตัวเนาะทุกคนเนาะจะเป็นรูปทรงลักษณะขนมคูแบบซีอยู่ตลอดเลยแต่รสชาติของแป้งนี่แซ่บขนาดเลยทุกคนเฮ็ดก็บ่ได้ยากเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดง่ายๆแต่ต้องใช้เวลาดนเนาะทุกคนเนาะต้องมีความอดทนกับมันเนาะทุกคนเนาะจึงจะได้กินเนาะอ่าถ้าบ่มีความอดทนเฮาก็ขนมคูของเฮาก็จะบ่ออกมามีความกวางแบบนี้เนาะทุกคนเนาะถ้าไผเห็นคลิปมามองเอลิทเอลินแล้วมักในการเฮ็ดอาหารของมามองเอลิทเอลินก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดแชร์กดติดตามมามองเอลิทเอลินเด้อทุกคน มามองเอลิทเอลินก็จิขอจบคลิปนี้เนาะเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Au revoir, à bientôt.